สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Gtoysreview Intro มา เอาละครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ ครับผมก็อยู่กับช่วงรายการเล่นก่อนส่งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้า Revice นะครับ Revice Driver นะครับ เรียกงี้เปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับ อ่า วันนี้ก็จะมารีวิวอาจจะตัว Revice นะครับ ก็มีสแตมป์สองอันเป็น DX หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็สแตมป์ เอส จี ตัวนี้นะครับ Lion นะครับ เป็น เอส จี เนี่ยนี่มี อ่าจะมีปุ่มกดตรงนี้นะ ความแตกต่างของ DX DX จะต้องกดข้างบนใช่ไหมเนี่ยแต่ด้านหลังของ DX จะไม่มีปุ่มกดอ่าให้เห็นว่ามันแตกต่างกันยังไง ด้านหลังนะครับ อ่า นะครับมีมันจะมีปุ่มกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ฝาถ่านเนี่ยจะสั้นกว่า DX นะครับ ไม่ก็ดูตรงโค้ดตรง คิว อาร์ ก็ได้นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมมันจะมี number หนึ่งกับ ถ้าเป็น DX จะเป็นเลขล้วนเลยอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เลย สีก็ เนี่ยความแตกต่าง แน่นอนครับ DX มีไฟแน่นอนนะผม อ่ะ ลูกเล่นเจ้าตัวหัวเข็มขัดตัวนี้นะครับ อ่า ด้านหลังใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะฮะ แล้วก็เปิดสวิตช์ นะครับ มาลองมาลองเล่นกันดีกว่า อ่า เปิดสวิตช์นะครับ อ่า ไม่มีเสียงนะครับ มีแค่แสงไฟจริงๆนะตัวนี้ แต่ลูกเล่นตัวเนี้ยมันต้อง มันจะเชื่อมกับอ่าเจ้าตัวเข็มขัดตัวนี้นะครับ มันก็จะส่ง อ่าเขาเรียกว่า <coughs> มันน่าจะยิงรังแสง รังแสงรังอ่าแสง นะครับ น่าจะเหมือนกับของโทรทัศน์อะไรประมาณนี้รีโมทตัวนั้นนะครับ มันจะลิงก์กับตัว ที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะ หลอดไฟข้างหลังเนี่ยนะครับ นี่นี่ตัวนี้ มันจะลิงก์กันนะครับ มันจะเล่นได้ ถ้าไม่เปิดตัวนี้ เล่นกับเข็มขัดไม่ได้แน่นอนนะผม ได้แค่กดเฉยๆ มันไม่เหมือน เอส จี เอส จี คือเล่นเล่นลูกเล่นได้หมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับ ไป เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าไม่เปิดสวิตช์ อันนี้ผมปิดสวิตช์แล้วนะ นี่ผมปิดสวิตช์ละ โอเค เห็นไหมมันจะไม่ลิงก์กันนะครับ อ่า เนี่ยครับมันจะไม่ มันจะไม่เป็นไม่ มันจะไม่แปลงร่างให้นะครับผม ถ้า ถ้ามันเราไม่เปิดสวิตช์เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ไป ลองตัวต่อไปนะครับสำหรับ เอส จี นะครับ เดี๋ยวต้องกลับหน้านี่ก่อน โอเค อ่ะ มีปั๊ม มีเสียงปั๊ม นะครับ แล้วก็ นะครับ แปลงร่าง อ่า ถ้าดึงอีกทีจะเป็นท่าไม่ตายไหม เดี๋ยวดูกัน อืม ถ้าดึงอีกทีจะเป็นไง เสียง อ่า เป็นรีมิก อันนี้ร่างรวมร่างกันใช่ไหม แล้วก็ต่อไป อ่า ก็คือเสียงหมดละ ลูกเล่น โอ้เฮ้ย ลูก ลูกเล่นคือมีเท่านี้นะฮะ เอส จี มีประมาณนี้ลูกนะครับ ลูกเล่น ดี เอ็กซ์ มีไฟ เอส จี มีแค่เสียงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัว Revice นะครับ เดี๋ยวไปบทสรุปกันเลย ไป เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับผม สำหรับเจ้าตัว Revice นะครับ ก็ครบรอบ ห้าสิบ ปีเนาะ ครบรอบ ห้าสิบ ปีพอดี เจ้าตัวนี้ก็ ลูกเล่นเหรอ สำหรับเข็มขัดเนี่ย เอาตัวเข็มขัดก่อนนะ ตัวเข็มขัดเนี่ยผมว่า มันบางเหมือนไกมูแหละ แต่ว่ามันใหญ่ไอ้ตรงที่ที่ที่เตะสแตมป์อะ ที่แต้มอะ มันใหญ่ไปหน่อย นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมก็โอเค แต่ว่ามันก็มีผลเสียในระยะยาวนะครับ เจ้าตัวเข็มขัดรีไวซ์นะคือ ถ้าเล่นบ่อยๆเนี่ย อ่า แม่เหล็ก แม่เหล็กเนี่ยมันอาจจะไม่ดูด เคย เคยเล่นอุปกรณ์ของเด็ก เด็กๆใช่ไหมที่ว่าวาดรูปแล้วก็ ดึงเคลียร์ มันจะเคลียร์รูปทั้งที่เราวาดอะไรประมาณนี้ที่เป็นแม่เหล็กอ่ะ เออ นั่นแหละ มัน มันก็จะมีผลเสียในระยะยาวที่ว่าแต้มไปอาจจะขึ้นรูปไม่สวยอะไรเงี้ย ขึ้นไม่สุด ขึ้นไม่หมดอะไรเงี้ย ไม่ลงแม่เหล็ก เพราะว่ามันก็มีความเสื่อมตามกาลเวลาของมันนั่นเองนะครับผม ส่วนเจ้าตัวรีไวซ์เนี่ย โดย โดยส่วนตัวแล้วมองว่าก็โอเคนะ เนี่ย ตรงนี้เป็นแผ่นแม่เหล็กนะ ตรงเนี้ย เป็นแม่เหล็กไว้ดูดไอตัว ตัวพวกนี้ขึ้นมานะครับ ก็มีผลเสียตามระยะแหละครับ ตามระยะตามกาลเวลา นะครับ สแตมป์ถือว่าสวยงามนะครับ ทำมาสวยงาม ใหญ่ใช้ได้เลย เป็นตราปั๊มอะฮะ นะครับ เป็นตราปั๊มสวยเลย นะครับผม อ่า สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าโดยรวมโอเคครับ ตามนั้น <laughs> นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร แล้วเจอกัน บ๊ายบาย